พร้อมหน้าพร้อมตา คุณย่าดวงดาวสุดประทับใจ เติ้ลตะวัน พาหลานสาวน้องมียามาหาถึงหน้าบ้าน ล่าสุดทางด้านเติ้ลตะวัน ก็ได้พาลูกสาวน้องมียา ไปกราบคุณย่าดวงดาว เนื่องในวันแม่แห่งชาติ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า มากราบคุณย่าเนื่องในวันแม่ มาพร้อมเสื้อทีม ขอให้คุณย่ามีความสุข สุขภาพแข็งแรง ที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักได้อีกนานๆ รักคุณย่าค่ะ และสุขสันต์วันแม่ทุกคนค่ะ #มีย่าค่ะ ด้านคุณย่าดวงดาว ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า สุขสันต์วันแม่ค่ะ สืบเนื่องจากโควิด ครอบครัวเราจึงไม่ได้รวมตัวกันเหมือนเช่นเคย นับว่ายังโชคดีที่เติ้ลลูกชายคนเล็ก และครอบครัวมาหาอยู่เป็นประจำทุกอาทิตย์ มีบ้างที่เกิดสถานการณ์เสี่ยงจำเป็นต้องกักตัว แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ ขอให้ทุกๆครอบครัว แข็งแรงปลอดภัย รอวันที่จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ได้ใช้ชีวิตปกติ ได้ทำงานที่เรารัก อย่าหมดกำลังใจ อย่าประมาท ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ #เด็กหญิงมียา หลานสาวคุณย่าดาว